ทัดดาวต่ออัจฉราพรสองนักวอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดใจหลังแพ้บราซิล เผยรับรู้ทุกเสียงวิจารณ์ตลอด VNL สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกสิบเจ็ด การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครประเทศไทยวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ส่งผลให้บราซิลผ่าน ล่าสุดทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยควงคู่มากับอัจฉราพรคงยศหัวเสาตัวเก่งของทีมออกมาเปิดใจหลังแพ้บราซิลพร้อมยอมรับว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นพวกเธอรับรู้และพร้อมจะปรับปรุงอยู่ตลอดและขอให้ทุกคนคนให้กำลังใจนะ อัจฉราพรกล่าววันนี้เราสามารถเล่นเป็นตัวของตัวเองได้มากจริงๆในบรรดาทุกเกมที่ผ่านมาเราสามารถสร้างความกดดันให้กับบราซิลได้เขาค่อนข้างเครียดมากๆก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่เราสามารถผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคแตกต่างมากมายในปีนี้ ก็อยากให้ support ทีมเราทีมงานทุกคนเพราะว่าทุกคนทำเพื่อทีมไม่มีใครทำด้วยจิตใจอันไม่ดีทุกคนทำเพื่อทีมอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและ support พวกเราทั้งหมดเพราะว่าทุกคนตั้งใจและพยายามกับมันมากจริงๆด้านทัดดาวนึกแจ้งกล่าวเสริมว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์แตกต่างพวกเราได้รับรู้สิ่งไหนที่เราต้องนำไปแก้ไขเราก็รับฟังตลอดไม่ใช่ว่าพวกเราไม่รับฟังแล้วไม่พยายามที่จะแก้ไขพวกเราก็พยายามทำทำให้ดีแต่มันก็จะมีบ้างที่นิดนึงแต่เราก็จะไม่ไปโฟกัสนอกจากนี้ทัดดาวยังยอมรับว่าการเป็นกัปตันตันทีมก็เครียดบ้างเพราะต้องคุมอะไรหลายๆอย่างอะไรเกิดขึ้นเรารู้หมดต้องพยายามเป็นคนที่สั่งการแล้วก็กระตุ้นทีมอาจจะมีบ้างที่ดีแล้วก็ไม่ดีหนูก็พยายามแก้ไขตรงนี้ ด้านอัจฉราพรกล่าวเสริมว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาเพราะเราเขาเขาดูโตขึ้นและแบกรับความเครียดไว้มันมีช่วงที่เขาไม่เป็นเขาแต่เขาก็สามารถผ่านจุดนั้นมาได้แล้วส่วนตัวถ้าต้องเป็นกัปตันหนูไม่เครียดเข้ามาถึงจุดนี้ถ้าเป็นก็เป็นหนูชอบเลยเพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่าเราเล่นกันมานานมากๆการเป็นกัปตันทีมไม่ได้การันตีว่าเราดีกว่าเหนือกว่าเพื่อนในทีมเราก็มีแค่หน้าที่สื่อสารระหว่างโค้ชกับเพื่อนร่วมทีมนอกนั้นเราก็เป็นเพื่อนเป็น